โอเคครับ นี้เราจะมาสร้างโปรแกรมต่อครับโปรแกรมที่เป็น Libary นะครับ โปรแกรมห้องสมุด ช้าเสียเวลาครับ เปิดขึ้นมาเลย เมื่อตอนที่แล้วครับ เราได้ทำการ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมา ก็จะได้หน้าหน้าตาแบบนี้ครับ ก็เลือก ตรงนี้ครับ เลือกออก ตัวนี้ก็ทำการ source source package นะครับ ก็คลิกขวาเลือก new แล้วเลือก JFrame Form ครับ โอเค JFrame Form class name ชื่อว่า เราจะให้ชื่อว่า L ก็คือ Libary ครับ L index ก็คือ Libary ที่เป็น index นะครับ แล้วก็ package ชื่อว่า Libary ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วกด finish ไป โอเค เราก็จะได้หน้าเปล่าๆแบบนี้มาครับ นี่ package Libary L index เสร็จแล้วเราก็ทำการสร้าง สร้าง จี ยู ไอ ที่เป็น หน้า index ครับ หน้าแรกครับ เช่นสร้างว่า สร้างว่าอะไรดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมห้องสมุด ลาก ตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น label ครับ ลากมาวางไว้ในเฟรม เสร็จแล้ว คลิกขวาครับ เลือก edit text แล้วตั้งชื่อใหม่ว่า ยินดี ต้อนรับ เข้า สู่ โปรแกรม ห้องสมุดนะครับ เราสามารถที่จะเคลื่อนย้าย จัดการของมันได้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมห้องสมุด แล้วก็ ลากตัวที่เป็น button มาครับ วางไว้ แล้วก็คลิกขวา edit text แล้วพิมพ์ว่า เข้าสู่ระบบ นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง button อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น เหมือนเดิมครับ คลิกขวาเลือก edit text ตัวนี้เป็นออกจากระบบนะครับ ตอนแรกเข้าสู่ระบบ ออกจากระบบ เราสามารถที่จะ ทำให้มันสวยงามได้โดยการ ปรับแต่งค่าต่างๆครับ โอเค ตัวนี้ก็ คลิกขวานะครับ เลือก Properties แล้วไปที่ ฟอนต์นะครับ ตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ตามต้องการนะครับ สำหรับที่นี้ผมเลือก ตัวนี้ครับ ไซส์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ โอเค close นี่นะครับ นี้ก็เหมือนกันครับ คลิกขวาเลือก Properties ไปที่ฟอนต์ ไอ้ตัวนี้ผมเอาขนาด สิบสี่ เอาขนาด สิบแปด พอครับ นี่ก็เหมือนกันครับ โอเค ไอ้ตัวนี้เราสามารถที่จะ ใส่อะไรก็ได้นะครับ เข้าไป โอเค ทำการแก้ไขปุ่ม ให้ สวยงามนะครับ โอเค เรื่องดีไซน์ค่อยไปว่ากันทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นหน้าแรกครับ สำหรับหน้า Index โปรแกรมห้องสมุด โอเค พอแค่นี้ครับไว้ ตอนต่อไป เราจะมาสร้าง หน้าที่ใช้ในการสมัครสมาชิกหรือว่า เพิ่มหรือว่าแก้ไขผู้ดูแลระบบนะครับ นี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ